อุ้ยสู วันนี้หน้าบ้านฉันมีแขกรับเชิญด้วย ดูเดินดุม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 กันอยู่นั่น วันนี้มีแขกรับเชิญมา เยี่ยมเยือน เยอะเลย นู่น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  แขกรับเชิญมาเพียบเลยวันนี้ <laughs> เป็นปกติเนาะที่นี่ก็จะมีนกประเภทนี้เยอะมากนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นางก็ลงมาพากันลงมาสนามบ้านหน้าบ้านแม่จ๋าเนาะ ก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญ เดินกันดุ้มดุมดุ้มดุมนะคะ ตามสนามหญ้ามันก็จะมีพวกหนอนพวกอะไร ตัวหนอนตัวแมลงอะเนาะที่อยู่ตามหญ้าตาม พื้นสนามนะ ดินอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ทุกคนขุดไปนี่ไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย ตัวหนอนตัวอะไร นกหากินกันแบบอาหารเพียบนะคะที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ เยอะอยู่นะ เป็นเหมือนนกกาทุกคนนกตัวใหญ่ๆนะแม่จ๋าไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรเนาะแต่ก็ตัวดำๆใหญ่ๆ ปากใหญ่ๆนะคะเนี่ย ตัวใหญ่นะนกอันเนี้ย นกกาหรือเปล่า เยอะเลยเนาะ ดุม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  ไปแล้ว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  <laughs> โอเคค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะเอามาฝากทุกคนนะคะ บ๊ายบาย